โอเคอยู่แต่ว่าบ่จะตัวเว้าคำว่าเว้าดูมาจักหน่อยน่ะนะ แต่อันนี้บอกพ่อตุ้มว่าบ่เว้าดูนี่ก็บ่แย่งแล้วครับเนี่ย
สิตะโกนหาหมอบ้านนี่
ย่านบ่ได้ยิน
ไม่หูลิสเตียก
นี่แม่อุ้มนี่ แม่ห้างลูกติดเพิ่นว่า
พี่อุ้ม มีคน อืมเอา อันนี้มันต้องอาศัยว่า มือนั่นน่ะ ผู้ใดสิแย่งซีนกันได้ก่อนมันที่สิบแปด
อย่างน้อยมีล็อกคิวบางทีนะ
นกยลดาว่าเข้ามานี่คือสิผิดพลาดแล้วล่ะกับมินินุชมินินุชกับกิ๊บกิ้วสันสูมินินุชพนักเอ็นเราไหม น้องมอน บอกคือเขาว่ามาซุ้มว่ามีประสบการณ์เขาบอก ขอมีประสบการณ์ค่ะแม่ผมเด่นมาแล้วนะ เอายังไงใครมีประสบการณ์มาเลยครับ ใครว่ามีประสบการณ์ถอยครับผมก็ชอบสอนคนนะครับ อ่า อ่าเป็นจังไดบ้าง พี่นกเล่าบ่นอนเมื่อคืนเล่าเลาะ เตี้ย ประสบการณ์หน่อยแล้วนกยลดาส่งบ่คือส่งคุยเก่งจังซี่เลย ส่งสิเขาได้สอนเขาบ่เอาเด้อเขาว่า บ่ว่าเรื่องหยังเขาว่า ต้อง อ่อนได้เอ้ยครับอย่ากินนั่นอย่ากินนี่เอ้ยครับต้องได้นอนตักเอ้ยอ่ะ ตื่นขึ้นมาเอ้ยต้องแบบ อภินันทนาการคุยยังอ่ะ เอาบ่ล่ะ มาจิ้มมาผู้ใดถือใจกาแฟอุ้มรัก ตะกร้าสิบกระสอบมี flash sale เด้อ หนึ่งสี่หนึ่งศูนย์นะคะ ผู้ลังคนจอบไม่อุ้มฮอดตีสามก็มีจอบจังไหนเขาลงเวทีก่อนลูกได้เส้นลายเส้นเลยถ่ายรูปกับอันผู้บริหารอยู่เมื่อคืนเนี่ยผู้บริหารเพิ่นมีหลายเซตได้ตลาดเนี่ย ตอนแรกถ่ายกับผู้จัดมัน แล้วก็ต้องรอพอดีพญรัตขับรถกับพญตุ่มขับรถมันแตกต่างกันเด้ค่ะพญรัตเราหูเส้นทางเนี่ย แล้วจวดบาทเดียวฮอดมอเตอร์เวย์แล้วพญตุ่มยังงมงมเศร้าๆยิบปลามันพุ่นน่ะ
โอ้ยข่อย
ออกจากร้านเขามาอยู่พระข่อยเขาปลาเขาชีพ
บอกให้มันให้โซ่แน่ข่อยงม จี พี เอส
ในปลามันพุ่นน่ะ
ข่อยงม จี พี เอส เดียวเพราะตุ้มบ่รู้จักทางครับไปเส้นใดก็แล้วแต่บ่รู้จักทาง
มาสิน้ำป่าลัดท่านตะกี้ไปน้ำกันป่าลัดขับแดน ยุกิแบนพญรัตได้ พ่อถ่าผมเนี่ยไปพร้อมกันจังว่าเป็นตายานมาแต่อุตรดิตถ์พญรัตมือไป ถ่าพญตุ่มมือเดียวพญรัตเก็ดปางตายว่าถ่ายจักเทีย กูว่ากูมาน้ำเตาหึง มันว่างเวลาบ่ได้เลย บัดนี้รัตแล้วบ่ง่วงเด้บ่าเนี่ยพญตุ่มมาจอดนอนเมื่อคืนนี่ซะสิมาฮอดบ้าน จอดนอนอยู่ชลบุรี
ออกมาสิบโลพ่อตุ้มก็เลยจอดนอน
จอดนอนเท่าละสิบโลมันสิน้ำพี่ๆท่านได้ยังไง
บัดนี้มาฮอด
พญารัตพาพี่ๆมาฮอดอันห้องตีสอง
มาฮอดมาฮอดหนองลี่ก็พักอีกประมาณยี่สิบนาทีแล้วก็มาฮอดบางปะกงก็พักอีกยี่สิบนาที
เออ ลูกเคยฮอดห้องตีสองพอเท่าตีสองจอดนอนอยู่ทั้งหมดน่ะ
แม่น
นี่แหละค่ะมันจะไปทำอย่างเขาท่าน
จบเกม
โทรมาอีกทีเขาถามกันพี่ถึงไหนแล้วพี่ถึงแล้วว่าสันเอาหนูอยู่ไหน
น้องลี
หนูยังอยู่บน อะไรก็ไม่รู้สันออกจากปั๊มน้ำมันมาพ่อจอดนอนจบข่าวแล้วบัดนี้หมูเจ้าสิมาจอบอย่างเราพญาตุ้มพญาลาดหัวไปถ่ายเลยแล้วกันไปกับพญาตุ้มอ่ะ เป็นยังออกก้อนมูเขาว่าตีเวลาไปคอนเสิร์ตอ่ะไปนอนน้ำปั๊มน้ำมันทุกปั๊มเลย ปั๊มใดพญาตุ้มบ่ได้สัมผัสบ่มีค่ะ
ข่อยเป็นหุ้นส่วนตัวก็ตรวจงานตัว
เว้ยก็ที่ว่าเจ้าของเจ้าของหันตัวไปหาจอดนอนทุกปั๊มขึ้นเหนือนี่
ตรวจ ตรวจงานโดน
ใครเนี่ยจะไปแม่ฮ่องสอน
มันโดนโดนเทื่อ
เส้นทางจังหวัดตากยามมื้อเว้นมันตายานมันสมัยยามมื้อคืนง่วงนี่บ่ได้นอนค่ะเป็นตายานเนี่ยมันบ่มีปั๊มเลย
โดนโดนเทื่อมาได้ตรวจงานมา
พอตุ้ม ย่านนั้นถือหอมแก้มโอ้แล้วไหวตัวว่าบีบี
นี่ล่ะเจ้าของกิจการเนาะ
จบเลย
ก็เลยเลาะเบิ่งปั๊มน้ำมันเจ้าของ
พอตุ้มกันซีนคนคัก
บ่แม่น
เขาถามกันอยู่เขาอยู่ในเซเว่นแต่นั้นพี่ถึงไหนแล้วพี่อยู่ถึงขึ้นมอเตอร์เวย์แล้วอ่ะสันเอา
อืม
พอรัดพาออกมา สักพักหนึ่งแล้วประมาณยี่สิบนาทีได้หนูอยู่ไหนอยู่ปั๊มน้ำมันตรงหน้างานเลยสันเฮ้ย คนละหมองตัวสัน
ผู้ใดสิมาขับรถคือจั่ง สามล้อถูกเลขเนาะ
พี่อุ้มมาเล่าไปโพดบ่ เอาพญาตุ้มนี่บ่ พ่อโพดอยู่ค่ะครับรถเมียปลุกมาขึ้นวีนอ่ะขอพูดกัน กาแฟอุ้มรักคาปูชิโน่นะคะสนับสนุนช่วงนี้ วีนเมียต่างหากจะไม่อยากทำคนขับรถเนาะหอยง่วง โอ้ยกูสิฮอดบ้านย้ำไหนไปฮอดแล้ว เมียอาบน้ำมันก็ซืน อีหลีพี่จุ๋มเป็นตะโพดบ่ โอ้ย ลูกทำแม่สิฮอดบ้านฮอดซองย้ำใด เป็นเรื่องของข่อยแล้วข่อยขับแม่วะนะ จังซี่ก็เว้าแม่ แล้วมึงขับศิลปินให้เขาทำเวลามึงเฮ็ดจังไดนี่ ก็จ้างเหรอมันกับพักกันย่างโลดว่าซั่นเออ
ข่อยฟังนอนซื่อดอก
เกิดลูกมีงานต่อศิลปินมีงานต่อ
ที่ข่อยเว้าไปนั่นข่อย เป็นห่วงพวกเจ้าซื่อๆนี่ล่ะ
สงสัยต้องมีคนขับรถส่วนตัวจะบอกอยู่ค่ะ วันไหน เหนื่อยขี้เกียจเต้นแล้วก็มาขับรถให้น้องพ่อกับแม่จะไปอยู่บ้านแล้ว พากันไปเองแอคทีฟกันมากเด็กน้อยพวกนี้มันไม่หลับไม่นอนหรอกค่ะ ไม่รู้จักหลับจากนอนหรอกเขาดีดอยู่ ไอ้เท่าๆทิวๆเนี่ยมันไปทิม ไอ้เท่าๆนี่ก็สิขึ้นเมื่อบ้านหาอยู่บ้านน้ำหมูน้ำหมาอยู่บ้าน หาส่วนหวกส่วน
โอ้อย่าว่าจะพาข่อยไปสอนฮวกเลยเว้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา จะมา
ซี อีโอ เนี่ยก็สิว่างมือเขาขายกันเองแล้วสิโอนหุ้นละ มาว่ามาดูพี่ๆว่าจังได
คุณ คุณจะ
มาเอาหุ้นแล้วก็มาขับรถพร้อมคันบ่ขับก็จ้างคนขับพาน้องไป
คุณจะ
ว่าจัง
คุณจะมาให้ผมไปซ่อนฮวกหรือโอ้ยผมก็
พอเฒ่าแม่เฒ่าสิไปสอนหวกแล้ว
ผมก็อยากกับคุณแล้ว
อืมทำจ้า
อะไรเหลือหวกอ่ะ
ยำเมียกินห่อหมกหัวไปฝากแม่ป้าคือฝ้าวอย่าง
เอ้า มันไม่ใช่ไอ้ที่ความหมายของมันหมกฮวกอะก็คือ กางเกงในมันรัดเป้า ที่เขาเรียกหมกฮวก
มันจิปิวมันจิปิวจิ้มมากจิ้มมากโอ้ยรำคาญมัน แนวเสียบด้วยนั่นนะเบาไปไม่อุ้มเลย
ว่าจะมาแนวเสียบมันกางเกงในรัดเป้า <laughs> โอ้ยเว้ย
น่ะสร้างว่ามีปองออกตลอดเลย แล้วสิออกจังสี่เลยพญตุ่มไปแต่สร้างอีหลี จอดนั่นเองมีหนาวะยังมาหยาคนขับรถเด้อนะ หอดย้ำไหนก็สร้างเหลียวสันเอาเกิดศิลปินมีงานต่อเมื่อไหนแล้วแต่ละย่างหลดลงย่างกับแมวสันเอา
มันอันตราย มันอันตรายมันอันตราย
เอาคือว่าบู้แถสูเห็นบอก
<laughs>
เกิดศิลปินมีงานเห็นไหน ก็สร้างแล้วลงย่างกับแมวสันพอใจก็ลงย่างแบบว่า แต่มาขับรถ เขาเป็นซุปเปอร์สตาร์ต้องมีคนขับ
เออ
ถ
แมนู
กกับมีคนขับ
ว่าถูกว่าท่าน เว้าไปแล้วเรื่องพวกบอกเจ้าของถูก <laughs> โอ้เจ้าเนี่ยเจ้าคือแย่งแท้แต่ว่า
ใครบอกมาขับรถเตี๋ยว
โว้ยเจ้าสิหวดแต่เขา
โอ้ยขอพ่อหนาไม่ได้ไหนก็ว่าแม่ผมขับได้นะจะขับอีหยังเหลียว ว่าจะขับได้ขับได้ไหมคือยังเสนอตัวอยู่ภาษาบ่แย่
อันนั้นขับคนดอกที่เขาบอกนะเจ้าบ่เบิ่ง
แม่ผมขับได้นะ
เจ้าบ่เบิ่งนัยยะนะ
แม่ผมขับได้นะอยู่
กับขับเรา
มันสิขับอีหยังได้หรอ
กับขับเราไหมเป็นผู้แพงเราไหม ขับเรา
โอ้ย เขาบ่ได้เว้าเลิกป่านนั่น เขาว่าเลี้ยงเขาสิมาดูแลน้องเอง เขาสิไล่หนีไปซุ่มเฒ่าๆจิ๋วๆผู้ใดหูตัวว่าเฒ่ากันเห็บหนี้
โอ้ยเฮ็ดบ่เปลี่ยน
น้องยูกิขึ้นกี่โมงค่ะโรบินสันลาดกระบังบ่ายสองโมงค่ะ แต่ว่าต้องตื่นแต่งหน้าค่ะความเป็นผู้หญิงเราอะเนาะ วันนี้เราจะไปเฉิดฉายบนรันเมียแม่หือมัน <laughs> ลูก โอ้ยลงนะ <coughs> นี่หักกันเนี่ยเซ็ตเหงือ เขาสกินชีพกันเนี่ยเขาก็ต้องสกินชีพกันเขาขอเซ็ตเหงือนะ
อ๋อ
ขอเซ็ตมือ
หมกจูบพูกตอนนี้ท่านพ่อจะกินชิป รู้จักหมกจูบพูกไหม
คอยว่าคอยว่าฮักแล้วแล้วคอยฮักพี่อุ้มแล้วสัน
พูดอะไร
ไอ้จุ๋ม อันนี้เสียนักร้องไส้ผู้ใดมักข้อจ่อข้อใจมากผู้ใดตรงสเปคเขาเคาะมา
เอาสิ
ผู้ใดเคาะท่านคอยให้ผู้นั้นละมือนี่คอยเสบอกป๊อกคนนี้แหละคนนี้แหละ
เศร้าเศร้าไปบอกเรื่องคนอื่น
บอกกลับน้ำเด้อว่าสั้นเอาเช้าเทียงกันเด้อว่าสั้นอีเฟิร์ด
หือ
มันบอกกลับน้ำเฮาว่ะผู้ใดแต่งหน้าให้น้อง มือวันที่เก้าอ่ะ
บอกกลับน้ำเด้อสิ
เขาห่วงแฟนเขา
โอ้ย เนาะ
เขาเจ้าไปซอยแม่ป่าเขาเจ้าแม่ป่าเขาเจ้ามีคลินิกค่ะ มาสีดให้มาสีดให้แม่ได้หนู
เฮ้ย เฟิร์ส บ่ได้ บ่กลับบ่ได้เพราะมีเหตุผล เพราะอหย่างรู้ปะ
แม่สิเอื้อนหาใส่หม้อหนึ่งอยู่บ่
ไม่ใช่ ไปอยู่ ย่ามกลับมาจากเฮ็ดงานวะไปที่นี้กันว่าเพิ่นไปฉีดยาให้กันเนี่ย ฉีดกูเพิ่นว่ากูต้ากูต้าเอาท่านหยิบยาพิษ ไปฉีดกูเตี้ยกูเตี้ยแล้วป้อมลงป้อมลงละ
เพิ่มสวยแล้วก็ต้องฉีดเพิ่มอยากได้ผัวใหม่ไหมจุ๋ม
โอ้ยลิตนข่อยแหน่กวนสิเว้านะ
ก็เป็นไผ status คือหยังคือบ่เคยขึ้น status กัน
บ่ขึ้นหล่ะ
อ่าเดี๋ยวสิบอกสู่ฟัง
บ่หาจะขึ้น status เพราะว่าข่อยขึ้น
เดี๋ยว ลูกเต้าขึ้น status กับบ่ได้เด้นี่คิงอยากขึ้นกับเขา
บ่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 ได้สนใจกับคนอื่นข่อยข่อยนี่บอกบ่ได้สนใจกับคนอื่นน่ะ
บอกว่าโอ้ย
บ่ได้ซีเรียส
คือขึ้นรูปประมาณนี้ว่าซั่น
บ่ได้ซีเรียสฮะ
เอ้าเขาก็ขึ้นรูปทายน้ำกันได้ซื้อเขาบอกว่ามันต้องขึ้นคักกว่านี้อีกก็นี่ขึ้นว่าซั่น ต้องขึ้นรูปประมาณไหนเจ้าจังว่า เอิ้นว่า status อันนั้นเอิ้นว่าเด็กๆจิ๊บๆว่าซั่นแล้วว่า ต้องขึ้นรูปประมาณใด นี่เขาขึ้นซ้ำนี่แหละ
ข่อยกันซีดนี่อย่างเดียวเนี่ย
เขาก็ใส่
เจ้าใส่ฟิลเตอร์อันนี้อีกแล้ว
ก็อยากให้เจ้าหนาดูเด็กลง้
โอ ยมาเด็กยังได้ขอบตาอย่างนึงคือว่าแม่นแฉ ฟิลเตอร์แฉตัวนั้นนะ เจ้าบ่เคยไปเที่ยวสวนสัตว์เลยเบิ่งแฉเด้
สิบแปดเจอกันนะคะน้องบิ๊กว่าสันน่ะเขาเศร้าบอกน้ำเจ้าเบิดแล้วก็สร้างเจ้า
ไปดอก
นี่
ไปก่อนบ๊ายบาย
คนแม่นผู้ให้กระโดดกระเดีย
เศร้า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 เฮาเศร้าเว้ากัน
พอแม่แล้วก็ดูดีอยู่เด้พอแล้วก็หน้าตาดีอยู่เด้ปูนะ
เฮ้ยเบื่อ
หุ่นก็ดีปัว ลูกไส้แหมบ่ได้เครื่อง ขางใส่พอเอาแต่หน่อยแม่กับ พอได้อยู่เด้ แล้วก็เกลี้ยงอยู่เด้ยาแล้วขาวอยู่ อุตส่าห์ลูกไส้เดี๋ยวเพิ่นได้ตั้งอกตั้งใจเฮ็ดมาผู้เดียว ที่ไหนก็ผู้ให้ซ้ำบัดนี้มา
นายนายนายเห็นบ่น่ะ
มีมลูฮอด ต่อต่อบานนี่
หือแม่งต่อต่อกันน่ะ
มีคลิปกลุ่มปิดไหมครับว้าวคลิปผู้ใดค่ะคลิปหลุด เอ่อคลิปกลุ่มปิดบ้าง <laughs> เขาไปซื้อค่ะเขาไปซื้อบัตรก่อน จิ้มจิ้มจ่อยค่ะโอ้ไม่ได้ขายดอกกาแฟว่าอะไรสาระกับพญาตุ่มโอเคตกลงถามเฟิร์สเบิงบาเซียป๊อกเขาชอบผู้หญิง ที่มีประสบการณ์อายุมากกว่าเขา ตอนนี้
ยังยังอ่ะ
นาฬิกาปลุกได้ปลุกคุณเธอแล้ว
แต่
ดิฉันจะไปเตรียมตัวนะคะหาอาบน้ำอาบท่า
แต่ แต่คุณเธอจะกดตัวเลขเพิ่มอีกสักชั่วโมง
ไปปลุกให้ลูกได้อาบน้ำไป
หวนาฬิกาปลุกเราสิไปปลุกหยังซ้ำซ้อนเขาสิด่าหัวเหรอ
เสียงเจ้าบ่มีความหมายหรอก
ถูก
ถ้าเสียงมากเหรอปะ ปะปู
หว
ลูกขึ้นโอ้สะเดือดว่าสัน เจ้าว่าอีหลา
ระวังมันหัวใจวายตายเด้อ
อีหลา
อืม
อีหลาว่ามันกอง
อีหลาลูก
ลา
อืม
ปะปู
อืม
ตื่นยัง เฮ็ดเสียงง่วงๆมาใส่กันก็ตื่น
ฟาดตัวเจ้าคืออยากคือแต่เมื่อกี้เนี่ยเอาไหมดู
คอยก็ตอบ
ตื่นยังไหมดู
ตื่นยังเขา
ว้ายข่อยเห็นแต่อยู่ทงแม่ซุ่มมันมาเลี้ยมหญ้าอยู่นะเนี่ยมาเดินหาแม่เออเออเออ
คอยได้ยินจังซี่อีหลี
ว้ายเจ้าคืออยากคือเถอะวะ
หวีฟังบ่ได้เรื่องก็ฟ้าวตื่นแบบปลุกว่าซั่นนี่ล่ะละ ละเพิ่มเลเวลกับว่าลูกละ บ่ตื่น ขอหัวไม่อมบ่มี
เห็นว่าน่ะพี่เจี๊ยบยังหัวน่ะนั่นเห็นมาเห็นมาเห็น
ตื่นยัง อ๋อ แบบนี้ ตื่นแล้วครับ ได้เรื่องกันว่าจังไหนเจ้ารู้เรื่องว่าที่มันเว้ากัน ตื่นแล้วครับ
ข่อยว่าได้ไปสนใจเขาแม่ก็สนใจเจ้าแม่ถึง คือจังมันว่า
ขอบคุณค่ะ การขายกาแฟแม่ต้องทุ่มทุนขนาดแม่พูดเรื่องจริงกาแฟก็คือส่วนกาแฟนะจะซื้อก็คืออยู่จิ้มตะกร้าเลย คือบอกคือแต่คือตัวนั่งฟังอยู่ซุมื้อ
นั่นเห็นว่านั่นนั่นนั่นเดี๋ยวเพิ่นยังว่าว่าเมียอุ้มคือเว้าคือแท้น่ะ
คือหยังอ่ะ
เพิ่นยังบ่ทันเฉลยยังไงเพิ่นก็พิมพ์มาอันอัน
เอาเอาอาบน้ำอาบน้ำท่านนี้รำคาญพญตุ่มแล้วท่าน
อันซุ่มมันเลี่ยมหญ้าอยู่ทงนั่นแหละแม่ว่า
ปักปี
เจ้าคืออีหลี
ปุ๊บปู ตื่นยังงับหวายยังมัน อย่างว่าว่าซั่น
อืม
จังซี่ก็ตื่นมากวนนะ ละ ละยุก
ก็จังพ่อตุ้มสิพิมพ์บอกว่ามันไปหัดเว้าให้มันท่องกันนะ
อย่าแซวลูก งับจะว่างับหยัง งับงับงับว่าเว้ากันน่ะ
เนี่ย
แต่ว่างับหยังงับงับงับอืม
มันสิอยากกินข้าวซะตัว
<laughs>
คันว่าแปลกก็สิว่าหม่อมหม่อมตัว
มันกูว่าเป็นถอยเป็นความกับบ่สนใจกู
งับนี่แปลว่าหย่ำเด้อเนาะย่ำสิว่าเด้อเนาะ
อืม
เออคือจังป้อนนะฝันว่าได้ป้อนกันนะ
<laughs> พ่ออย่าว่าน้องชายเจนนี่เลย
ย่ำเออ
หมูปุ้ง ย่างใส่กันหน่อยนึงซิดใส่กันกับพากันไปฟินเขาเขาซิดใส่กันจังซี่ซื่อกันเลย บัดเฮาน่ะซิดเอาซิดเอาจังซี่ก็บ่มาฟินให้เนี่ยเนี่ยฟินทำไม
คันมันปลาดุกนี่ซอยเบิดนะเขาเสียบกัน
ลูกหนึ่ง มาพูดลูกสาวสามัคคีกันดีเนาะ
โอ้เดี๋ยวภาษาวัยรุ่นงับเท่ากับครับเด้อว้าย สวัสดีครับหมดแล้วสวัสดีครับหมดแล้ว
พ่อเฒ่าพ่อเพิ่นที่แรกสวัสดีครับ
ครับครับครับ
ครับ
ชัดๆเลย
ครับ
อ่า
ทำธุรกิจขายตรงอะไรครับ
ชนิดปะวิสัญชนีไงเลยว่าต่อไปสระอะตัวบักไงเลยปะวิสัญชนีเลย
เพิ่นเฮ็ดนาลาพ่อเฒ่าถามว่าทำธุรกิจขายตรงอะไร
ง่อย ขายตรงยังได้เคยตั้งแต่กรีดยางแล้ว อยู่สวนยางแล้วสิไปขายตรงนี้ยัง
บ่กล้าตอบพ่อเฒ่าพ่อเฒ่าว่าบ่ผ่านแล้วบอกอันนี้พุ่นน่ะพ่อกลับบ้าน บ่ได้บ่ได้บ่ได้
ไก่ก็เลยตอบว่าโอ้ไม่ได้ขายตรงครับเนี่ย
เป็นครูครับว่าซั่นครูอะไรครูกันเทนาหรือครูอะไร
ง่อยกับ ครูพุ่นแล้วครูสะพุ่นแล้ว
แล้วว่าคำว่าถ้าว่าเป็นครูจะต้องคอควายรอเรือสระอูต้องตอบว่าเป็นครูครับ
เดี๋ยว
ไม่ใช่ว่าเป็นครู
บาดเนี่ย อย่ามาหาอย่ามาหาสอนข่อยเขาบ่ได้เอื้อนว่าครู
พอตอบแล้ว
เขาเอื้อนคารู เจ้าเคยเห็นวุฒิเขาวะคารุศาสตร์นั่นนะคารุศาสตร์เป็นหยังคือบ่เอิ้นครุศาสตร์เลยนะเอ้า
เดิน เดินเส้นหาอย่างงาเลย โอ้ยแต่ว่ากันเลยเบาเลยอีหลีพอถามถามแล้วว่าซีอีหลีลุงย่างก็ไปเฮ็ดหนาง่อยๆหน้า
โอ้บ่ไหมเด้อคนจักตุ่มบ่เคยไหมครับ
หนามึนพร้อมเด้
อย่าอย่าเอาเอาเว้าไหมเว้าไหมเว้าท่าทางข่อยย่างเข้าไปไหม
เดี๋ยว ขนาดคอยลูกสองพ่อคอยยังห่วงเด้คอยเป็น
โอ้อย่าเว้าเรื่องเจ้าของเว้าเรื่องข่อยไหม
คอยเป็นแม่ห้างแม่ใหม่
เออเออเออ
แต่ว่าพ่อคอยยังห่วง บ่อยากให้แบบมีผู้บ่าวมาก่อแกะ
เออเออ
ผู้ใดมาบ้านคอยนี่มาจีบคอยนี่พ่อคอยนี่ตั้งกาดอย่างเดียวเลย
เออเออเออ
แล้ววันนี้คอยก็บอกว่าบ่ให้ผู้ใดเข้าบ้านอันนี้หนามึนครับพี่น้อง มาปุ๊บมาหาอุ้มลูกอุ้มเต้าเฮาพุ่น
บ่ผู้ใดหน้ามึนนี่แหละ
เขามักผู้หญิงมีประสบการณ์เพื่อเป็นสิล่ะค่ะ ตอนนั้นเขามาแต่งกับเราเขายี่สิบเก้า
เอาอย่างนี้
ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าเท่าพีพีนี่
เอาอย่างนี้
ค่อยอ่ะค่อยสามสิบสาม
ช่วงนั้นพ่อตุ้มขี่รถทัวร์ แต่ทำไมพ่อตุ้มได้ขี่รถเก๋ง งงวะ ก็แสดงว่าคุณต้องไปหาผม
คุณบอกว่าคุณไม่ได้เอารถมา
บ่บ่มีรถเลยละ
คุณกระซาง
บ่มีรถเลยละ
กระซาง
นั่นเนี่ยว่าคำว่ากระซังของคุณนั่นแหละ
คอยเป็นคนที่ บ่อยากเปิดเผยตัวแต่ว่าคอยเป็นไผคนรู้จักคอยบ่หน่อย
ถูก ไปแล้วเตี้ย
คอยจะพูดมาเลยว่าคอยเป็นไผ
เออถูก
โอเคเดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนค่ะให้มันเป็นปริศนาว่าทำไมถึงเอารถไปรับผู้ชายง่ายๆแบบนี้
อ๋อนี่แน่ครับพ่อตุ้มเฮ็ดแนวใดแม่อุ้มถึงใจอ่อน แม่อุ้มไม่ได้ใจอ่อนครับ พ่อตุ้มสิบอกเด้อ แผลแรกแม่อุ้มไม่ได้ใจอ่อนนะครับ
ว่าจะไม่เอาหรอกค่ะว่าจะแบบ
ไปเจอกันเนี่ย วันแรกน่ะแม่อุ้มไม่ได้ใจอ่อนครับ
ทำไม
แต่แม่ตุ้มแม่อุ้มน่ะตัวอ่อนครับละทวยครับ รู้จักคำว่าละทวยไหมครับ
เจ้าก็จริงจังอย่าบอกแล้วถ้วยหมอถาดมึงเอียง
เอา คนน่ะเขินเขินเขินเขาจะเฮ็ดหน้าอยู่ครับคนเนี่ย
ไม่ใช่
ตาก็จะเริ่มรีจะบ่มองตาคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมน้องป๊อกถึงชอบผู้หญิงมีประสบการณ์นี่แหละลูกล่อลูกชนมันเยอะเราก็ทำแบลสิคะ เราทำแบลใส่เขาว่าเราเหมือนผู้หญิงแบบ ไม่รู้เรื่อง ที่ไหนได้ฉันเก่งกว่าเจ้า โห เนี่ยติด เถียงบ่สู่แม่นบ่แม่แม่นบ่พ่อ ไม่ใช่ไม่ใช่ติดเพราะอะไร
เอาละเอาละ
ติดแม่เพราะอะไรบีบี
เอาละ
ก็ประสบการณ์มันที่หนึ่งไงจบ
เอาละ
แค่นี้แหละเอาไว้เจอกันฝากด้วยกาแฟอุ้มรักคาปูชิโน่
เอาละ เอาละ
ด้วยความที่เรา จ่อยลงยิ่งเดี๋ยวนี้ ยิ่งแบบผู้ชายยิ่งอยากโหวตนะคะใครอยากโดนโหวตวันที่สิบแปดจิ้มอีกขั้นยังบะจอยพ่อมาใครจะมาไลฟ์พียูนะ เอาจริงๆพี่ป๊อกเขาเด่นสเปคเข้ามาแล้วผู้หญิง อายุมากกว่ามีประสบการณ์ลูกติดยิ่งดีเป็นสาวแก่แม่ไม้อะไรก็ได้หมดขอมีประสบการณ์ครับผม
เพิ่น ลูกติดได้ แต่อย่าผัวติด
ผัวติดอันนั้นว่ากันทีหลังครับ
บ่ได้บ่ว่ากันที่หลังเลยบ่รับย่าน
เขาจะบ่มีผัวคนนี้หรอ
ไม่ใช่
ตอนอยู่ในไร่ได้บ่มีผัวคนนี้
น้ำ ข่อย โว้ยน้ำขายกาแฟอุ้มรักนี่แหละอีขายกาแฟอุ้มรักนี่แหละแต่เบิ่งเขามานำอีหลี
น้ำไผ่
ยิ่งซ่องกาแฟสวัสด อีหลีอย่าไปรับผิดชอบให้คนปานนั้น